รู้ไหมครับว่าระยะทางที่มากที่สุดบนโลกมีค่าเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคำถามนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ แต่ถ้าคิดดีๆแล้วก็อาจจะอุทานว่าเออว่ะใครที่เชื่อว่าโลกแบนก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะกดข้ามก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับลำดับแรกนะครับ ถ้าเราเอาแผนที่โลกมากางเนี่ย ความสูงแล้วก็ความกว้างของแผนที่โลกมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ โลกมีรัศมีประมาณ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ดังนั้นเส้นรอบวงของโลกเนี่ยก็จะมีค่าเป็น สองคูณพายคูณ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ หรือมีค่าประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ดังนั้นความกว้างของแผนที่โลกจากฝั่งนี้จนถึงฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีค่าประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ส่วนความสูงของแผนที่โลกนะครับก็คือสองคูณหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ดังนั้นถ้าเราบอกว่าระยะทางที่มากที่สุดนะครับก็คือระยะทางจากฝั่งนี้จนถึงฝั่งนี้ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับคำตอบจะยังไม่ถูกนะครับ เพราะว่าโลกมันกลมนะครับ ขอบทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือจุดเดียวกันนั่นเองนะครับ ระยะทางระหว่างจุดสองจุดบนผิวโลกนะครับที่เป็นเส้นตรงเนี่ยจะมีอยู่สองค่านะครับก็คือมันจะมีเส้นทางที่มากที่สุด แล้วก็เส้นทางที่น้อยที่สุดนะครับ มันก็คือเส้นทางที่ไปคนละทิศทางกันนะครับ เช่นเราจะบินจากกรุงเทพไปที่อเมริกานะครับ เราสามารถบินไปเปลี่ยนเครื่องที่ญี่ปุ่น แล้วก็เดินทางต่อไปที่อเมริกาในทางทิศตะวันออกนะครับ หรือเราจะบินจากกรุงเทพไปเปลี่ยนเครื่องที่ปารีสแล้วก็บินต่อไปที่อเมริกาในทางทิศตะวันตกก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราสนใจระยะทางที่น้อยที่สุดนะครับที่มีค่ามากที่สุดนะครับ ในทางคณิตศาสตร์นะครับเราเรียกว่าค่าสุพรีมัมนะครับคือขอบเขตบนที่มีค่าต่ำสุดนะครับ ดังนั้นนะครับระยะทางสั้นที่มีค่ามากที่สุดนะครับก็คือระยะที่ลากจากขอบของแผนที่มาจนถึงจุดกึ่งกลางของแผนที่นะครับ หรือก็คือจุดสองจุดที่มีค่าลองจิจูดนะครับต่างกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ หรือครึ่งหนึ่งของแผนที่โลกนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ